พื้นฐานอยู่กับเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นติดน้อง
อ่าฮะ
น้องเอ็มถูกเลี้ยงแบบผู้ชายพูดยังไงถูกเลี้ยงด้วยมาแบบผู้ชายแต่สภาวะจิตใจเราเป็นผู้หญิงเป็นเป็นตุ๊ด ใครท้ามาเป็นเกย์ไหมกูไม่เป็นเกย์กูเป็นตุ๊ด อยู่บ้านพี่ใส่กระโปรงคุณแม่ใส่เสื้อในคุณแม่พี่โดนเล่นที่บ้านเขาจะว่าอะไรผี
พ้นจากพ้นจากเกย์ใช่ไหมไปตุ๊ดเลย
คือถ้าถ้าผีจะแต่งยิ่งก็ได้นะใครเขาไม่ไม่มีใครว่าอะไรเลยสักคนเลยเนี่ยไม่ก็ไม่มีใครกดดันพี่เลย ว่าใช่กดดันกูที่แต่กู ว่าถ้ามีเป็นผู้ชายมั้งไหม ปีแต่งตัวแต่งวิกใส่วิกใส่หน้าตาแต่งหน้าถาปากกูเคยก็ไม่ว่ามันอยู่มันเปลี่ยนบางทีก็ไม่เคยว่านี่ พี่ในหมู่บ้านนั่นผีมันนี่ตายคือใส่ผ้าใส่ผ้าบางทีผีใส่ผีใส่กระโปรงผีใส่กระโปรงนะบางวันนะใส่กระโปรงลูกผมสั้นนี้แต่ผีแต่งหน้าผีมันนี่ตายเดี๋ยวผีใส่ในเลย ผีใส่กระโปรงใส่ปากกระโปรงแบบตอนนี้ก็กำลังฮิตไอ้นู่ฮิตเอ่ออะไรนะคังคูไบฉันก็ไปซื้อเสื้อผ้าคังคูไบมาใส่